สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนจากโรงเรียนรัตนโกสินทร์ สอง วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักกิจกรรมสวนหม่อนเบอร์รี่ ตามวิถีพอเพียงของโรงเรียนรัตนโกสินทร์ สอง กันค่ะ ไปกันเลย
อย่างเรา ยังรวมพลังหัวใจ เรียนรู้เรื่องราวความเป็นไป เพื่อนำไปใช้ ปกป้องป่า เรียนรู้พันไม้
พวกเราได้รับประสบการณ์และความรู้มากมายจากทีมวิทยากร รวมไปถึงพวกเรายังได้รับต้นหม่อนหรือต้นมัลเบอร์รี่จากทางกรมหม่อนไหม เมื่อถึงโรงเรียนพวกเราก็รีบนำต้นมัลเบอร์รี่ที่ได้รับลงไปปลูกในแปลงเกษตรของโรงเรียน
คู่ป่าเขาไม่ควรเอามาขังในกรง
หลังจากที่พวกเราได้นำต้นมัลเบอร์รี่มาปลูกในโรงเรียน พวกเราได้ไปศึกษาวิธีการดูแลและขยายพันธุ์ต้นมัลเบอร์รี่ในสวนมัลเบอร์รี่ของชุมชน
ให้
รวมถึงการต่อยอดนำมัลเบอร์รี่
ก้าวไป
มาแปรรูปทำแยมมัลเบอร์รี่ด้วยค่ะ
ฝ่าฟันปัญหาที่มี พลังเหล่าเยาวชน ท่วมท้นมากมายมากมี นำมาสรรสร้างสิ่งดีๆมีเรามีเขามีป่า เรียนรู้พันไม้ จะได้ช่วยกันรักษา เรียนรู้สัตว์ป่า ควบคุมสมดุลโลกเรา โลกสวยสดใส ด้วยความใส่ใจ ของเรา สัตว์ป่าควรอยู่คู่ป่าเขา ไม่ควรเอามาขังในกรง คง
จากความรู้ที่ได้รับในการทำแยมมัลเบอร์รี่ ทำให้พวกเราได้มีโอกาสนำเสนอกิจกรรมแยมมัลเบอร์รี่ ภายใต้โครงการค่ายเยาวชนรักษ์พงไพร ให้กับคณะกรรมการที่มาเยี่ยมชมโรงเรียนของพวกเราอยู่เสมอ
ท่วมท้นมากมายมากมี นำมาสรรสร้างสิ่งดี
จากต้นมัลเบอร์รี่ที่เราได้รับจากการเข้าค่ายเยาวชนรักษ์พงไพรในวันนั้น พวกเราก็นำมาขยายพันธุ์เป็นสวนมัลเบอร์รี่ของพวกเราค่ะ
พวกเรามุ่งมั่นและตั้งใจที่จะสร้างสวนหม่อนเบอร์รี่ตามวิถีพอเพียงให้เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน เกิดการเรียนรู้คุณประโยชน์ของมัลเบอร์รี่ รวมไปถึงการสามารถนำมัลเบอร์รี่ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับนักเรียนของเราในอนาคต
เรียนรู้สัตว์ป่า ควบคุมสมดุลโลกเรา
พวกเราขอฝากคลิปวิดีโอกิจกรรมสวนหม่อนเบอร์รี่ ตามวิถีพอเพียงของโรงเรียนรัตนโกสินทร์สองด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
พลังเหล่าเยาวชน
บ๊ายบาย
มากมี